ดาวแล้วเนาะ
อืม
เป็นดาว
ยังยังไม่ดาวยังยังไม่ปีตำแหน่งแบบนี้ยัง
ก่อนจะปั้นดาวตัวเราต้องเป็นดาวก่อน
เออก่อนจะปั่นดาวเออถ้าก่อนจะปั่นดาวปั๊บ
เราต้องทำยังไง
เออต้องต้องต้องหาสายหาฝา
ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งอ่ะ
อืม
อืม
หาได้แล้วก็ข้างสายข้างฝาก็ต้องตีตำแหน่งของเขา
อืมค่ะ
เออตีตำแหน่งของเขา
อืม
อันนี้เขาเรียกเป็น
ปั๊บ อืม
พอมีซ้ายหนึ่งขวา ซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนปิดตำแหน่งเอ็กเขาเป็น
อืมเขาเป็นดาวแล้ว
เป็นดาว
เออ
เป็นดาวแล้ว
อืม เป็นดาว
ต้องดาวอะต้องไปช่วยข้างหลัง
จ้ะช่วยลูกอ่ะ
ช่วย
ช่วยลูกช่วย
ช่วยลูก
ลูก
ลูก
ช่วยลูก
ให้ลูกเออช่วยลูกหาลูกให้มีสายมีฝาเหมือนของเขา
อืม
อืม
ก็เลย
ก็เลยเรียกว่า
ปิดตำแหน่ง
ดาวเหมือนกัน
เออ
ลูกก็ให้ดาวเหมือนกัน
ตาไกลตายก็เป็นตำนาน
ก็เลยก็ ก็เขาก็ปิดตำแหน่งเหมือนกัน
อืม
อืม
ปิดตำแหน่งปั๊บเขาก็ลูกก็เป็นดาวเหมือนกันนะใช่ไหม
ลูกก็เป็นดาว
อืม
เออเป็นดาวปั๊บลูกเป็นดาวนี่ก็ต้องไปหาหลานไปหาให้หาสองข้างเหมือนกันอีก
ก็เหมือนอย่างนี้ต่อต่อ
เออ ถ้าเหมือนเหมือนนี่ต่อต่อต่อกันใช่ไหม
แล้วคนนี้จะได้เท่าไหร่ บริษัทจ่ายค่าปั้นดาวให้คนนี้เท่าไหร่
พันแปด
พันแปดครับ
เออค่ะใช่
อืม
แล้วคนนี้ก็จะได้
พูดนี้
ที่จ่าย
พันแปด
อ่าพูดง่ายๆลูกที่เราพามาต้องลงไปช่วยเขาให้ลูกเรามีรายได้พันแปด
อืม
ลูกได้ได้พันแปดแล้วบริษัทจ่ายให้เราต่างหากพันแปดโอเคไหม
បរិស័ទគេ បរិស័ទគេជួយយើងយើងនឹងហាហ្នឹងជួយ យើង
เยอะเยอะๆទាំងអស់
ទាំងអស់ហ្នឹង
อืม
ពាន់ ពាន់8
อืม
วันใบ
ហ្នឹងហើយ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องรักกันต้องช่วยกันเป็นทีม
អញ្ចឹង ថាយើងទៅជួយគ្នាเป็นทีมเป็นគុំគ្នាយើងត្រូវជួយគ្នាឲ្យឲ្យមានអញ្ចឹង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 តតតនេះរហូត
อืม
ខ្ញុំឲ្យយើង គេឲ្យយើងខំខំទាំងអស់គ្នាហ្នឹង
อืม อืม
โอเค
อ่ะอันนี้เข้าใจแล้วไหมนี่คือดาวหนึ่งดวงแล้วนะอ่า
អូខេ
อ่านั่ง
เอามาปั้น
ឡើង
ตั้งตั้งเลยไหม
อีกดาวหนึ่ง
มาปั้นอีกดาวหนึ่ง
อ่า
ปั้นอีกดาวหนึ่งไปอ่าไป
มา มา มาปั้นอีกดาวหนึ่ง
ឡើង
ไปต่อพ่อใหญ่
มาพี่จะเพื่อนดูว่า
បន្តណា បាទ ដកដាវ មួយទៀត
เออไป
อ่า
ตา
អឺ
เนี่ยอ่าพ่อใหญ่ก็จะมีซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนมา
អឺ
เออ
ซันดูมาอ่าช่วยกัน
នេះ
เออ นี่เห็นไหม
นี่เป็น
អត់ខាងនេះ ខាងនេះ
เออมาทางนี้อ่ามาทางนี้ทางนี้
នេះ មកគៀននេះ ចេះឲ្យគាត់ មានថ្លៃចេះ អឺយើងចេះ
อ่า เออ
เออใช่
មានចេះ
ฝั่งนี้เราก็ไปช่วย
អឺ
ให้ลูกเรา
អឺ
โอ้ยเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แบ่งเป็นสองสาย
กั้น
เออนั่นแหละเออ
ก็อ้าวแล้ว
โอเค
นี่
អឺពេលយើងយើង នៅកណ្ដាលយើងចំនៅចំហ្នឹងអ
เออ
เออ
อันนี้อยู่ตรงกลาง
ឺ ตรงกลาง
เออ อันนั้นแยกออก
ណា
อืม
ไป
เป็นสอง
อืม
อัน
ทีม
បែងចែក ដៃស្ដាំ ឆ្វេង
นี้เราอยู่ตรงนี้
យើងទៅចេះ មកយើងចេះគាត់នេះខាងឆ្វេងស្ដាំយើងអ
อืม
อ่า
ឺខាងឆ្វេ ងស្ដាំយើង
เออ
อ่าอ่ามีดาวสองดวงละ
อ่ะ
เออ
เหมือนกันวันนี้เราก็ต้องไปช่วยลูกเราข้ามซ้าย
អឺយើង ទៅជួយ ខាងក្រោម
ให้มีซ้ายหนึ่งคน ขวาหนึ่งคน
ค่ะ
ปิดตำแหน่ง X
ค่ะ
เราก็เรียกว่าปั้นดาว บริษัทก็จ่ายให้เราพันแปดร้อยบาท แล้วก็ลูกเราอีกพันแปดร้อยบาทใช่
មាន អនាគត ទៅ បងទៅ ខ្លួនដល់ លើ
មកគេបិទតំណែង
ដល់លើកូនចា
គេហៅយើង
ឈប់ក្រៅគ្នា
ឡើងឡើងឡើងដាក់ឡើងកាយណា អញ្ចឹង យើងចុះពីក្រោម
หายจุด อืม
ពីក្រោមក្រោមគាត់ទៅរលបានឆ្វេងស្ដាំមួយទៀតគាត់ក៏ឡើងកាយ ក៏ឡើងបិទតំណែងគាត់ដែរ
ឡើង តាឡើងខ្ញុំឡើង តបជើង
អឺ ហ្នឹងហើយឡើង តប តបគ្នា
ต่อต่อ ណា
គេ ក្រុមហ៊ុនគេនឹងឲ្យយើង1800ដូចគ្នា
อืม อืม
ហ្នឹងហើយ
โอเคไหมคะโอเค
โอเค
เข้าใจไหมอันนี้
เข้าใจนะ
เข้าใจ
คือปั้นดาวนะ
แล้ว
នេះគឺ
โอ
ปัน
គឺរឿង
เคไหม
ดาว
ប៉ាន់ដាវរឿង
เออเออ
យើង យើងបង្កើតជាដាវបង្កើតជា
อืม
อืม
កាយ
อืม
แล้วก็วันนี้รายได้ข้อที่สี่คือ cycle bonus
ใช่
เออบริษัทเขาบอกว่า
នេះ
ถ้าวันนี้เราเงื่อนไขของบริษัทว่าถ้าเมื่อไหร่ข้างอ่อน หมายถึงว่าข้างที่มีคะแนนน้อยเขาเรียกว่าทีมอ่อน
ค่ะ
อืม
អ្នកអ្នកណាក៏បានបន្ទុកតិចគឺគេថាយើងអ្នកចាញ់
ไม่ออนออน
อืมออน
ណាអ្នកអន់ អ្នកចាញ់
อ่า
เอาไปสองคนนี้ลุกทำงานได้แล้ว
អើឡើយ
อ่ามาทางนี้มา
អើបាន មក
คนนี้คนนี้
ทางนี้มาทางนี้เลย
មក មកទៅ
คนนี้กินเอสดี คนนี้กินกาแฟ
เออเอามาทางนี้ทางนี้ทางนี้
อ่าคนนี้คนนี้
มามามาตัวเองมา
មកទៅនោះ
อ่า
อืม
จำเอาไว้
เออ
จำพูดแบบนั้นก็อืม
อ่ะ สมมติว่าคนนี้ อันนี้ แนะนำเหมือนกัน
อืม
พอนโมตึ
มีคนละฝั่ง อ่ะ
อ่า
สมมติว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งแข็งอ่ะ
อืม
อืม ฝั่งนี้คนเยอะกว่าเป็นคนเยอะ
บริษัทบอกว่าถ้าทีมอ่อน หมายถึงทีมที่มีคะแนนน้อยสองฝั่งนี้ฝั่งไหนฝั่งอ่อน
ค่ะฟังนี่ก็ได้
อ่าอันนี้ฝั่งอ่อนโอ
ฝั่งนี้ออน
สมมติเลย
เค
เออ
มีคะแนนอยู่พันห้าร้อยคะแนน คะแนนเกิด
คะแนนทั้งทีมนะ
เออทั้งทีมเลยตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมา
ค่ะ
รวมกันเป็นพันห้าร้อยคะแนน
อ่ะเดี๋ยวพี่จะนั่นให้
ค่ะ
1500 បន្ទុក
ฟัง คะแนนทั้งทีมหมายความว่าไง คนนี้เป็นไฟ คนนี้กินไฟโตวี่
เออ
อืม
คนนี้กิน SOD
อืม
คนนี้กินเดียกับน้ำว่าน
ยาสีฟัน อืม
รวมแล้วน่ะคะแนนน่ะได้ทั้งหมดพันห้า
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
อันนี้หมายถึงว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งอะไรพันห้าร้อยคะแนนนั่นไงตามเงื่อนไข
ฝั่ง
ฟัง
ค่ะ
ฝั่ง
អានេះ ខាង
อ่อน
ออน
ខាងចាញ់
ทางทางอ้อมทางอ้อม
ខាង ទៀប ខាងអន់ ខាងនេះ
อ่าฝั่งอ่อน
อืม
อ่ะ
พันห้า
แล้ว อ่าพันห้าอ่าพันห้า
อ่านะ
อ่า แล้วคนนี้ใช้
ยาสีฟัน
ยาสีฟัน ใช้คอลลาเจน
เอสโอดี
SOD อ่า แล้วคนนี้ก็ใช้ปุ๋ยใช้
อืม
เออทานฟอร์ม
น้ำยาล้างจาน
ค่ะ
อืม
นะแล้วคนนี้ใช้อะไรดีสแควร์ของผู้ชาย
យើងប្រើស បល់ល្អវា បានបន្ទុក ច្រើន
ใช้ของผู้ชายแข็งใหญ่ยาวเมื่อวานจำได้ไหม
มะลิเหมือนจีเลยอ่ะ
เอออ่ะ
ที่เขาขาย
อยากให้มีแข็งแรง
เหมือนจี
เออให้แข็งแรง
เออ
อ่ะ แล้วคนนี้ก็เป็นกินคอลลาเจนอยากสวย
อืม
หน้า
อืม
ไม่อ่า
เด็ก อืม อ่ะ แล้วคนนี้กินอะไรดีลูก อ่า คนนี้ก็กิน SOD เหมือนกันอยากหล่อ
อืม
แล้วคะแนนทั้งหมดเนี่ย
อืม
รวมรวมกันได้
สองพันห้าสอง
สอง สองพัน
สองพัน
พันสองร้อยห้า
สองร้อยห้า
สอง
สิบ
สิบ
250
อันนี้
เออเป็นอะไรลูก
อืม
เป็น
ข้าง
យើង ខាង
ฝั่ง
เป็นเป็น
แข็งแรง
ខាង នោះឈ្នះ
คางคาง
แข็ง
ทีมแข็ง
คางเกินคาง
ข้าง
ฝั่ง
แข็ง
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 คาง
เออ
เออ
แข็งสองพันสองสองร้อยห้าสิบ
สองร้อย เออ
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 เขา
นั่นแหละ
เห็นไหม
เรียกฝั่งแข็ง
ค่ะทางนี้พันห้า
គឺ ខាង ខាងមានបន្ទុកច្រើន
เออ
อันนี้สองพันสองร้อยห้าสิบ
เออ
อ่าเงื่อนไขของบริษัทเขาบอกว่า
อืม
ถ้าวันนี้เราเป็นตำแหน่งซุป เราจะได้แค่คู่ละ อันนี้ถ้าจับคู่กันแล้วมันคือหนึ่งคู่สองข้าง ถ้าเมื่อไหร่ข้างอ่อนที่มีคะแนนพันห้าข้างแข็งที่มีคะแนนสองสองห้าศูนย์บริษัทคิดเป็นหนึ่งรอบหรือหนึ่งคู่หรือหนึ่ง
ค่ะ
cycle
ค่ะ
เออ
អានេះគេបរិស័ទគេឲ្យយើងចាប់គូហើយគឺបានមកគូ
จ้ะ
ถ้าเป็นตำแหน่งเล็ก บริษัทบริษัทจ่ายให้คู่ละหกร้อยบาท
បរិស័ទគេឲ្យយើងបើថាយើងតំណែងតូចបរិស័ទគេចាប់គួរយើងគឺ600បាត
แต่ถ้าเป็นตำแหน่ง
อืม
X บริษัทจ่ายให้คู่ละเจ็ดร้อยยี่สิบบาท
เหลือยี่สิบ
បើថាយើងតំណែងធំបរិស័ទគេចែកឲ្យយើង
เปิดร้อยออกไปบ้าน
700 បាទ20បាត
ต่างกว่ากันเยอะไหมคะ
เยอะ
เยอะเยอะ
ខុសត្រូវនេះ ច្រើនទេ
การประกันร้อยกว่า
ច្រើន
อืม
ច្រើន
อืม
นั่นแหละ
เยอะ
อืม
วันนี้บริษัทจ่ายให้พันหกร้อยคู่
ค่ะ
เป็นเงินเท่าไหร่คะหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันบาทพอใช้ได้ยังคะ
អឺ អឺ
พอ
គ្រប់គ្រាន់ ហើយទេ
อืม โอ้
พอแล้วยัง
3
อันนั้น
เออ
อันนั้น
3 30000 3 3 3លាន3
อืม
นะ
นี่
ណា
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ
หนึ่งล้าน
นี่นี่
เนี่ย
แสนลูก
นี่
អានេះ
หนึ่ง
หนึ่งล้าน
អ
แสน
ឺ
หนึ่งล้าน
สอง
หนึ่ง
เออหนึ่ง
នឹងមួយ លាន
ล้าน
ล้าน
មួយលានមួយ មួយ សែន
หนึ่งแสน ห้าห้าหมื่น
អឺ ហា
สอง
สองหมื่นเออสอง
សង
สองพัน
សង
สอง
สองพันบาท
សងพัน
สองพันบาท
อ่าโอเค
อ่าต่อเดือน
ต่อเดือน
ต่อเดือน
อืม
อ่ะ
មួយ ខែ
อืม
มา
ហ្នឹង
พอใช้ไหมคะ
นี่ไงพี่ถึงบอกว่าวันนี้อ่ะ
អឺ ដល់ពេលយើង ធ្វើបានដល់មួយកលៈហ្នឹងឃើញទេ បាន ប្រាក់ខែយើងហ្នឹង
เดี๋ยววันเนี้ยพี่ เนี่ย วันเนี้ยพี่ก็จะคุยประมาณนี้แหละ
បរិស័ទ គេឲ្យយើង រហូត អត់មាន ប្រាក់ខែនេះយើងធ្វើបានចឹងរហូតមក
อืม
อืม
วันเนี้ยทุกคนไม่เข้าใจข้อไหนนะลูกนะ ให้ทุกคนเข้าใจข้อนี้พอ
อืม
สรุปก็คือวาลี หาคนที่ใช่นะลูกนะ แค่ซ้ายหนึ่งคน
ข้างขวา
อืม
ขวาหนึ่งคน
อืม
ขวาหนึ่งคนซ้ายหนึ่งคน แล้วก็ให้เขาแนะนำแล้วก็กินใช้ไปแบบนี้แหละ คะแนนมาแบบนี้นะลูกนะ เนี่ย คะแนนมาแบบเนี้ย ทุกๆทีมอ่อนฝั่งละพันห้าร้อยกับทุกๆสองพันสองห้าสิบไม่ได้นับเป็นจำนวนคน แต่นับจำนวนที่เขาใช้สินค้า
ค่ะ
แล้วตามความเป็นจริงก็คือ จันทีแนะนำเอิญเอิญไปแนะนำอาจจะยังเราจันทีจะไม่ได้รู้จักคนที่ต่อต่อไปแล้วจริงไม่จริง
จริง
แต่คะแนนมันขึ้นหาเราหมดนะลูก ขึ้นหาจันทีด้วยขึ้นหาเอิญด้วย
อืม
ขึ้นหากันทุกคนเลย
ค่ะ
หาต่อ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 
สรุปอ่าถูกแล้วคะแนนตรงเนี้ย ถึงเราจะไม่รู้จักนะลูกนะ
ค่ะ
ขึ้นหาเราหมด ขึ้นหาคนนี้ขึ้นหาลูกเรา ขึ้นหาหลานเราหมดเลย
ค่ะค่ะ
ดีไหมคะ
อืม
ดีครับ
ดีนี่ไง เนี่ยคือคำว่าเครือข่ายนี่คือคำว่าทีม
ค่ะ
พี่ถึงบอกพวกหนูว่าโชคดีมากที่พวกหนูน่ะได้มาอยู่เป็นทีมกันนี่ไง
อืม
ค่ะ
เพียงแต่ว่าวันนี้ขอให้เราเข้าใจ หาซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนที่เขาเข้าใจเหมือนเราอะลูก
อืม
เดินไปด้วยกันจับพลังทีมเมื่อวานเนี้ยที่อาจารย์สอนเรื่องทีมอะมันก็จบแล้วมันก็เสร็จแล้ว แล้วนี่บริษัทจ่ายสูงสุดก็คือพันหกร้อยคู่
ค่ะ
นี่ไงยิ่งทีมโต ซื้อกินซื้อใช้ยิ่งเยอะจริงไม่จริง
จริง
จริง
อืมยิ่งขึ้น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 
อืม
เห็นไหม ตรงนี้มันจะสะสมตั้งแต่เนี่ย
อืม
คนแรก
ค่ะ
จำไว้เลยนะว่า หาซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนเนี่ยมันยากหน่อย แต่พอถ้าซ้ายหนึ่งคนเนี่ยอย่างสมมติว่าจันทีเนี่ยได้คนอย่างจันทีมาสักคนหนึ่งเนี่ยโอ้โหไอ้นี่ก็เห็นธุรกิจ แนะนำแนะนำเยอะ เห็นไหมแล้วเราก็ช่วยเขาช่วยเขาช่วยเขาอย่างนี้ไงลูก
ค่ะ
โครงสร้างแบบนี้มันแป๊บเดียวเองลูก
យើងរកអាអ្នកឆ្វេងអ្នកស្ដាំបើរកអ្នកបកកែប កែបកែយកបកែរកបានឆាប់បានគឺយើងធ្វើឲ្យនឹងឆាប់លឿន
อืม
อืม
គាត់ចង់បាន អញ្ចឹង
ហើយ ទៅរកបានអ្នកខ្ជិលឯងរក បានអ្នក ខ្ជិល
តែបាន អ្នកជើ គឺយើងមិន ងាយរក
พี่จะหนูจะทำหน่อยจะ
อ่า
หนูห้าได้เดี๋ยวพี่น้องอยู่กัมพูชา
ได้หมด
มัน
ได้หมด
ลูก
ถึง
ตอนนี้มีทั้งหมดเจ็ดประเทศ
មាននៅ7 ប្រទេស រក ពីណា បាន ក៏បាន
หนูอยากจะเปิดประเทศไหนวิ่งหาเราหมดลูก หรือในโลกนี้แต่ทำงานง่ายก็คือเจ็ดประเทศเนี้ย
យើងយក តែឈ្មោះ មកទេ
เจ็ดประเทศมันมีสาขาเขาไปสามารถไปซื้อสินค้าได้ทั้งหมดเจ็ดประเทศอะ
បានសុំទៅរហ័ស ពី
ถ้าสมัครที่นู่นน่ะเหรอสมัคร
อืมสมัครที่นู่นเขาก็ซื้อที่นู่น แต่มันขึ้นหาเราไง
ไปซื้อที่นู่น
អឺ
นะมัน
อืม
ស្ម័គ្រ នៅនោះ
ขึ้นหาเราหมดแหละ
គឺណា មួយ
គេទិញគេ យកឈ្មោះគេទៅទិញ
อืม
ตอนนี้มันน้องน้องชายอ่ะมันสมัครที่นู่นแล้ว
នៅនោះតែគេ ឡើងរក យើង
อืม
ของกัมพูชา
ลุงได้น้องไปสมัคร
ผมแนะนำไปให้ไปสมัครอยู่กับกับไปนา
ตามพี่นานอ่ะ
กับปลีอะ
เอ้าทำไมหนูไม่เป็นคนแนะนำอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมไม่คนแนะนำเองอ่ะ
ผมก็บอกบอกเขาว่ามันต้องไปผมแต่แต่เขาก็
ชื่อชื่ออะไร เอารหัสเราไป
แต่เขาก็เข้ารหัสผม ใส่เข้า
อ๋อ
อ๋อ
โอเคสมัคร
รหัสผม
ก็แน่นะ
ไปแล้วใช่ไหม
สมัครไปแล้วอยู่
ก็แค่ไป
อ่าไม่งั้น
กัมพูชา
ติดต่อเขา
ก็เดี๋ยวปรึกษา เออ
แค่ไปติดต่อเขาว่าสมัครที่ไหนที่ไหนอย่างเงี้ย
อ๋อ เยี่ยมเลยแสดงว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้สมัครอืม
อืม อืม อืม
ต้องดูชื่อว่าชื่อ
อ่าโอเค ไม่งั้นก็นั่นแหละได้ได้หมดแหละ นี่ไงเขาก็อยู่ตรงนี้ไงลูกเขาอยู่ใต้สายงานหนูนี่ไง เห็นไหม
อืม
คือตอนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเวียดนามเป็นเมียนมาเป็นสปปลาวนะลูกนะหนูสามารถแนะนำได้เลย ทุกคนอยู่ใต้สายงานหนูหมด เดี๋ยวโปรแกรม
យើង រកបានយើងយកឈ្មោះយកមកដាក់របស់ យើងណាមិ នមែនយករក
อ่า
គេយក នេះគេយក ID
បានយក ទៅឲ្យតា ណា
อ่
យើង ចុះចូល
ទេ
า
នឹង ID យើង
យើងយកឈ្មោះនឹងយក មកដាក់ គាត់
ใช่
អឺ
នឹងអ្នក ចុច ចូលឲ្យកសលឯង
យកឈ្មោះ មកដាក់
อืม
อืม
นี่ไงลูก พี่ถึงบอกว่าวันนี้นะ ในเรื่องของโครงสร้างตรงนี้หนูไม่ต้องคิดอะไรเยอะ หนูทำเป็นทีมให้ upline มาช่วยช่วงแรกเนี่ย ประมาณเดือนหนึ่งหรือสองเดือนเนี่ย หนูหนึ่งหนูต้องรีบกินใช้สินค้าให้ตัวเองเปลี่ยน ให้รู้สึกตัวเองดี หรือรีบปิด X ให้เร็วที่สุด ถ้าเราไม่ปิด X เรายึกยึกยักยักเรากล้าแนะนำคนไหม
ไม่
อืม
ถ้าสมมติว่าเรายึกยึกยักยักแนะนำกล้าไหม
เรา อืม ไม่กล้า
เออไม่กล้า
เรายังไม่เปลี่ยนเนาะ
สินค้าก็ไม่เคยกินแล้วจะไป
เอ
ยังไม่
อ
แนะนำเขา
เคยเปลี่ยนเรา
ถูก
ยังไง
อืม
ไม่มี inner เขาเรียก
นั่นแหละ
ตัวก็
ว่า inner
เออ
กิเลส
ใช่
ตัวกะขี้เหร่
ไปไปมาไปมาใครเชื่อ
เออ
ហើយល្អ
อ่า เพราะฉะนั้นวันนี้นะ
แต่วันนี้
แล้วปิด X แล้วปิดแล้วปิดเลย ลงทุนครั้งเดียว เก็บเกี่ยวตลอดชีวิต
อืม
เห็นไหม แล้วสำคัญที่สุดคือรายได้ตรงนี้นะลูก หนูไม่ได้ทำคนเดียว หนูมีทั้ง upline หนูมีทั้ง downline ถูกไหมแล้วก็มีทั้งตัวเองช่วยกันสามสี่คนเนี่ยช่วยกันเนี่ย upline เนี่ยช่วยกันหมด นี่ไงลูก
อืม อืม
យើងធ្វើរឿងហ្នឹងក៏យើងមិនធ្វើតែឯងដែរគឺជួយ ទាំងអស់គ្នា apply
อืม อืม
team គាត់គេមកជួយបង្រៀនយើងទាំងអស់ យើងជួយគ្នាក្នុង ក្រុមយើងទាំងអស់
อ่าถูก
อืม
อ่า นั่นแหละ
គាត់មកជួយបង្រៀនចឹង
เพราะฉะนั้นก็คือวันนี้เราแนะนำคนเยอะ เราไม่รู้หรอกว่าคนไหนเขาจะเกิดหรือไม่เกิด ว่าคนไหนเขาจะทำหรือไม่ทำ บางคนอาจจะเป็นผู้บริโภค บางคนอาจจะขายเก่ง แต่บางคนมองเป็นธุรกิจอย่างเรา
อืม อืม
ก็ดีไป
อืม
นี่เป็นนักธุรกิจ นี่เป็นนักขาย นี่เป็นผู้บริโภค คะแนนส่งถึงเราหมดเลยลูก
อืม
មកទូវាចូល
អឺទូយើងចូលទាំងអស់
อืม
យើងមិន មើលមិនឃើញមិនដឹងថាបងប្អូនណាយើងធ្វើអីធ្វើអីទេបងប្អូន
อืม
แต่ร ថ្ងៃនេះ យើងនៅสายฟ้าបងសល់จะโทรได้
ណាហូប អ្នកហូប អឺនៅនៅ នេះហើយ
อืม
សួរគាត់
ដឹងហើយយើងចំណុកដឹង គាត់នេះ
សួរ គាត់
เออ
សួរ គាត់ ហ្នឹងនេះ
គាត់ដឹងហើយគាត់ ដឹង
សួរ គាត់មើល
សួរ ចឹងមិនដឹងថារាល់ថ្ងៃ ហ្នឹងឡើយ ខ្ញុំរក
ចានឯង សួរ
អូ
អឺ ចានឯងសួរមើល
បាននេះ
อืม
ខ្ញុំถามว่าทุกวันเนี้ยที่พี่ซอได้คนมาเนี่ยก็อยู่สายฟ้าพี่ซอทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ ลูก อ่าเป็นซ้าย
อืม
อยู่เป็นเป็นเป็นสายพี่ซอทั้งหมดใช่ไหม
ขวา ใช่ค่ะทั้งหมด
อืม
ได้จาก
เออ
พี่ซอหมดเลย
อ่า ของพี่ซอหมดทุกคนนั่นแหละก็เนี่ยก็ตามนี้เลยลูกตาม
ทุกคนของพี่ซอหมดทุกคนนะ
តាមនេះ
เงื่อนไขเนี่ยแหละตามนี้แหละ
គឺថា យើងមកព្រម
อืม
ចូលអញ្ចឹងយើងនៅ រកអ្នកបានមួយបានតតគ្នាដូចគាត់អញ្ចឹង
เออ อ่า
ដល់ពេល ហើយបងសល់បាន
បាន
កាយបានអីហើយ អញ្ចឹង ជួយឲ្យ យើងបាន កាយ ម្នាក់ម្នាក់ មួយម្នាក់ មួយអញ្ចឹង
គ្រប់ហើយយើង បាន ទម្លាក់ ជួយ គ្នា បានបែប ដូចគ្នា
ก็เดี๋ยว
តត
ហ្នឹងហើយត
วันพุธเนี้ย
គ្នា
តគ្នា
ที่พวกหนู
អានេះធំ ទាំងអស់ស្មើទាំងអស់ អត់មាន
เออ
ហ្នឹងហើយ
ណា
เดี๋ยววันพุธเนี้ยเดี๋ยวพวกหนูได้ไอแชร์ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะมา
เข้าใจนะ
អឺ
เรื่องนี้อีกกันอีก
នៅ ភាសា នេះ ហ្នឹងហើយ
หนึ่งวันพุธนี้ หนูถ้าหนูเรื่อง X หรือปิดตำแหน่งได้หนูโอนให้พี่ติ๋งกับพี่แอลซื้อสินค้าเลย พี่แอลกับพี่ติ๋งจะได้เอาสินค้ามาส่งวันพุธนี้พร้อมไอแชร์โอเคไหม
อืม อืม
โอเคครับ
อ่าเพราะว่ามันจะได้จบเรื่องตำแหน่ง
อืม อืม
แต่ไม่ต้องไปซีเรียสนะ บางคนยังไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร แต่เร็วที่สุดมันเป็นการดีสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจจริงไม่จริง
อืม
จริง
จริงครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็คือให้หนูรีบใช้สินค้ากันซะ
จริง
ไม่จำเป็นต้องเป็น X ก็ได้ลูก เป็นอะไรก็ได้แต่เราต้องได้กินได้ใช้กัน เพราะไม่งั้นน่ะคือเราก็ไม่กล้าไปแนะนำใคร
อืม
ธุรกิจเราก็เกิดช้า
อืม
อืม
เพราะทุกวันนี้ได้ใช้แต่ยาสีฟัน เรา
เออ
อืม
ก็ได้แนะนำเขาแต่
พูดได้แต่ยาสีฟัน
เออ
ยาสีฟัน
ได้
ถูก
นั่นแหละ
ได้ได้
นั่นแหละลูก
อยากได้เงินช้าแล้ว
ได้
เออ
อยากได้เงินเร็ว
อยากได้เงินช้าหรืออยากได้เงินเร็ว
อยากได้เงินแล้ว
อยากได้
เออ
เพราะฉะนั้นก็ต้องกินสินค้าให้เร็ว
យើងកុំ
อืม
យើងទិញរបស់របរឲ្យគ្រប់មុខម្ហូបឲ្យខ្លួនយើងនឹងវាដូរខ្លះឬមកក៏
อืม
ถ้าวันไหนที่ว่างหนูอยากไปซื้ออย่างเงี้ยก็ไปได้ใช่
រោគ រោគយើង នឹងវាបាត់អី មួយ ឬអីចឹង គឺយើង ចង់បាន
ไปได้ลูก
ไหม ไม่มันถ้าวันไหนเขาเปิดร้านตลอด
តំណែង ឬមួយក៏ ចង់បានរកលុយ បាន ភ្លាម ភ្លាមលឿនចឹង
ปิดวันจันทร์
ปิดปิด
ปิดวัน
តែ
เออปิดวัน
แค่วัน
យើងមើលទៅ
อังคาร
จันทร์
ដូរ ដូរ រូបរាងយើង
ปิดวันอังคาร
ปิดแค่วันอังคาร
ហើយ មុខមាត់យើង ស្អាត
จ้ะ
เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่ม
សុខភាព យើងល្អ ហើយយើងទៅនិយាយ ប្រាប់គេ យើងនឹងរក កូនដៃ
จ้ะ
สิบเอ็ดโมงเช้า
បានគេ នឹងឆាប់ ជឿយើង
อืม
អញ្ចឹងគាត់ ចង់និយាយចឹង
อืม อ่า โอเคนะ เคลียร์ไหมลูก คืนนี้นอนหลับไหมเนี่ย พี่อธิบายลึกขนาดนี้
หลับหลับครับ
หลับแล้ว
หลับเหรอ
อืมไม่หลับ
แล้วแต่เข้าใจแล้วแต่เข้าใจเยอะ
หลับไม่ลง
เออหลับไม่ลงอู้กูจะไป
เลยวันนี้
หลับไม่ลง
หาใครวะเนี่ยดูตาวาวเลย
พี่ฟังที่แรกพี่หลับไม่ลงตาวาวหลับ
ดีใจมากเลยได้
ดีใจมาก
ไม่ลง
ที่มา
ดีใจมากครับ
ดีใจใช่ไหม
เพราะพี่มาบ่อยๆก็ไม่เป็นไรนะ
ช่วยครับผม
หนูไม่มีโอแล้วเหรอ
เออไม่มีโอแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วตอนนี้ปิด
เออไม่มีแล้ว เออ ดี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 ใจไหมลูกมาอธิบายแบบอย่างเงี้ย
เออ
ดีใจ
เออนั่นแหละเนาะนี่อยาก
อืมเข้าใจชัดเจน
ถ้าบ่อยๆเราก็ยัง
ร้องไห้เลยเห็น เห็นอนาคตเลยใช่ไหม
เราก็เข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นอย่างเงี้ยไง
อืม
อืม
ก็
อืม
ดูง่ายๆด้วยอะ
นี่ลูก
พอ
ถ้าว่ามาจากนี้แหละดู
อืม
อืม
ง่ายๆด้วย
อืม
ดูง่ายใช่ไหมเออ
ทุกวันเนี่ยยังปากแข็งไง
ดู
เออ ยังไม่รู้จะพูด
อืม
ยังไม่รู้จะพูด
ยังไง
อ่า
ยังไง
อืม
พี่ถึง
เพราะ
อืม
บอกว่าเราต้องมี iShare เราต้องมี
สินค้าก็ยังไม่รู้จัก
work plan แล้วเดี๋ยวพี่แอ๋วกับพี่ติ๋งแล้วพี่ก็จะพยายามมาสอนให้แบบนี้แหละลูกไม่ยาก
อืม
อืม
ทำงานเป็นทีมค่ะ
อ่าทำงานเป็นทีม
เป็นพี่เป็นน้องกันค่ะช่วยกัน
อ่า นี่แหละ
สำเร็จยกทีม
โอเคเอาตบมือ
เอ
นี่แหละ